ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาทุกคนมาทำยำเส้นแก้วนะคะ เป็นยำรวมมิตรนะคะ มาทำได้เลยค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะ อันนี้จะเป็นพริกปั่นใส่กระเทียมดองนะคะ ใส่ลงไป 4 ช้อน 5 ช้อนนะคะ ใส่กระเทียมดองเพิ่มอีกไป 1 ทัพพีค่ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปค่ะ น้ำมะนาวค่ะ เป็นน้ำมะนาวคั้นสดนะคะ ผงชูรสค่ะ ใส่ลงไปตามใจชอบค่ะ เพิ่มน้ำปลาลงไปค่ะ ชิมรสชาติดูนะคะ อันนี้ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปเพิ่มเปรี้ยวค่ะ จะออกเปรี้ยวหวานนะคะ ใส่เครื่องลงไปค่ะ รวมทะเลนะคะ ใส่หมูสับ ผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ ตามด้วยผักค่ะ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ นี่เข้ากันแล้วนะคะ เราจะใส่เส้นแก้วลงไปนะคะ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เส้นแก้วเราก็ลวกให้สุกแล้วนะคะ แล้วก็เอามายำค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นยำรวมมิตรเส้นแก้วนะคะ น่ากินไหมคะ มากินด้วยกันนะคะ คลิปยำเส้นแก้วนี้ก็จบเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ ให้สาวโรงงานพาทำพาแซ่บด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ